ผีหลอกแท็กซี่ ในคืนที่ฝนตกพรำๆทั่วกรุงเทพมหานคร รถแท็กซี่วิ่งกันขวักไขว่ คนขับแท็กซี่คนหนึ่ง มีนามว่าพี่มงคล กำลังขับรถตระเวนหารายได้ในยามดึก เขาขับรถผ่านบริเวณถนนรกร้างที่อยู่ใกล้สุสานวัดแห่งหนึ่ง ตรงปากซอยมีผู้หญิงคนหนึ่งสวมชุดสีขาว ยืนอยู่คนเดียว เธอโบกมือเรียกแท็กซี่ให้จอด พี่มงคลจึงจอดรถ และลดกระจกถามไปว่า จะไปไหนครับน้องสาว ผู้หญิงคนนั้นตอบเบาๆด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นว่า
ไปสุดซอยค่ะ
พี่มงคล ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะนั่นเป็นเส้นทางที่ไม่ไกล จึงเปิดประตูให้เธอขึ้นมา ผู้หญิงคนนั้นก้าวขึ้นมานั่งเบาะหลัง พี่มงคลกลับรู้สึกเย็นแปลกๆขึ้นมาทันที กลิ่นอับกลิ่นดินโชยเข้ามาในรถ ทั้งที่พี่มงคลเพิ่งทำความสะอาดไปไม่นาน ขณะที่รถแล่นไปพี่มงคลพยายามหาเรื่องคุย เพื่อคลายความเงียบ แต่ผู้หญิงคนนั้นก็ตอบสั้นๆและไม่มองกระจกสบตาพี่มงคลเลย พี่มงคลเริ่มสังเกตว่าเธอไม่มีเงาสะท้อนในกระจกหลัง ความรู้สึกสยองเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ ของพี่มงคล เมื่อขับไปจนถึงจุดที่ผู้หญิงคนนั้นบอกให้จอด มันเป็นทางแคบๆและเปี่ยวอย่างบอกไม่ถูก พี่มงคลหันไปมองเบาะหลัง เพื่อขอค่าโดยสาร แต่กลับพบว่า ผู้หญิงคนนั้น หายไปแล้ว เขามองไปนอกหน้าต่าง เห็นแต่ความว่างเปล่า พี่มงคลเริ่มหนาวสั่น ใจเต้นแรง เขารีบขับรถกลับเข้าเมืองทันที แต่ก่อนที่เขาจะขับออกจากซอยนั้น สายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นป้ายเก่าๆ ตรงทางเข้าเขียนว่า สุสานหญิงสาว ไม่ระบุชื่อ เสียชีวิตที่นี่เมื่อ10 ปีก่อน พี่มงคล ขนลุกทั้งตัว หัวใจเต้นแรง เมื่อกลับมาถึงที่อู่เขาเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนๆคนขับแท็กซี่ฟัง และทุกคนต่างพูดกันว่า ผู้หญิงคนนี้เคยหลอกแท็กซี่มาแล้วหลายคน โดยทุกครั้งเธอจะโบกรถแท็กซี่ในคืนที่ฝนตก และหายตัวไป เมื่อถึงปลายทางเช่นนี้ทุกครั้ง ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องเล่าเรื่องเลื่องลือ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ